สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยความคิดเห็นที่น่าสนใจที่มีต่อผลงานของฟลอเรียนเวียร์ตซ์ในช่วงนี้กันนะครับ ล่าสุดยูเลียนนาเกมันผู้จัดการทีมชาติเยอรมันก็ได้ออกมามองว่าเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลของเวียร์ตซ์มีส่วนทำให้การเริ่มต้นค้าแข้งในอังกฤษของเวียร์ตซ์ไม่ได้เป็นไปตามที่ทุกคนคาดหวังเอาไว้ หลังเวียร์ตซ์ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วทั้งหมด 9 นัด โดยไม่สามารถทำประตูและแอสซิสต์ได้ นาเกมันยังบอกเพิ่มเติมอีกว่าแม้เวียร์ตซ์จะยังทำประตูไม่ได้ แต่เวียร์ตซ์ก็ยังคงสามารถเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีก มันจึงไม่ใช่ความผิดของเวียร์ตซ์เพื่อนร่วมทีมของเวียร์ตซ์ต่างหากที่ควรเปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นเป็นประตูให้ได้ แต่กลับทำไม่ได้ สถิติพวกนี้ได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดแล้ว เวียร์ตซ์ยังคงจำเป็นต้องทำงานหนักต่อไป เพื่อปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกให้ได้ หลังอาร์เนอร์ให้เวียร์ตซ์เล่นได้อย่างอิสระ และเขาเชื่อว่าเวียร์ตซ์ก็รู้ตัวเองเป็นอย่างดีว่าตัวเองนั้นมีความสามารถอะไร ด้านเยเกนคล็อปออกมาพูดถึงเวียร์ตซ์ผ่านสื่อเยอรมันอย่าง NTV ไว้ว่าเวียร์ตซ์จะทำผลงานได้ดีเหมือนสมัยที่อยู่กับเลเวอร์คูเซ่นแน่นอน แต่ตอนนี้ทุกคนแค่ต้องรอเวลานั้นมาถึงก็เท่านั้น คุณภาพในสนามของเวียร์ตซ์นั้นโดดเด่นมาก แม้การที่ลิเวอร์พูลแพ้ 3 นัดติดต่อกันจะไม่ใช่เรื่องปกติ แต่สำหรับเขาแล้วเขามองว่าการแพ้คู่แข่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เสมอในชีวิตจริง เวียร์ตซ์เป็นนักเตะพรสวรรค์ที่พบได้เพียงแค่คนเดียวในรอบ 100 ปี ในท้ายที่สุดแล้วเวียร์ตซ์จะทำผลงานได้ดีเหมือนตอนอยู่ที่เลเวอร์คูเซ่น ทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจของนาเกมันและเยอร์เกนคล็อปนะครับที่มีต่อเวียร์ตซ์ช่วงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆทุกท่านล่ะครับคิดยังไงกับผลงานของเวียร์ตซ์ในตอนนี้กันครับ ประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องของโจโกเมสกันนะครับ จากกรณีที่โกเมสเกือบได้ย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลแล้วในวันเส้นตายของตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ หลังได้รับความสนใจจากทีมไบรตัน คริสตัลพาเลซและเอซีมิลาน แต่มีโอกาสย้ายไปร่วมทีมเอซีมิลานมากที่สุด หลังมิลานยื่นข้อเสนอประมาณ 13 ล้านปอนด์เพื่อซื้อโกเมส อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วโกเมสก็ไม่ได้ย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูล เพราะพาเลซไม่ยอมปล่อยเกอีให้กับลิเวอร์พูล ทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องเก็บโกเมสไว้ใช้งานต่อไป ล่าสุด คอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่ออิตาลีชื่อดังได้ออกมารายงานว่าเอซีมิลานยังคงหวังที่จะซื้อโกเมสไปร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ แม้โอกาสจะได้ตัวโกเมสมาร่วมทีมนั้นจะขึ้นอยู่กับแผนการทำงานของอาร์เนอร์ก็ตาม ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากคอริเอเล่เดโลสปอร์ตที่ออกมาอัปเดตข่าวโกเมสกับเอซีมิลานนะครับ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าปีหน้าโกเมสก็ยังคงมีโอกาสย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะครับ แต่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์มากกว่านะครับ ไม่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนะครับ เพราะตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลเหลือเซนเตอร์แบ็กธรรมชาติให้ใช้งานแค่ 3 คนเท่านั้นนะครับ ประเด็นต่อมามาฟังบทสัมภาษณ์ล่าสุดของสตีฟ พาริสประธานคริสตัลพาเลซกันนะครับล่าสุดสตีฟ พาริสประธานพาเลซก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องเกอีที่เป็นประเด็นดังช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาผ่านทาง Talksport ว่าการตัดสินใจเรื่องเกอีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาถือเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็เลือกไม่ยอมปล่อยเกอีให้กับลิเวอร์พูลก็เพราะผู้คนที่พาเลซบอกกับเขาว่าพาเลซจะมีซีซั่นที่ดีหากเก็บเกอีไว้ต่อไปการเก็บเกอีไว้ใช้งานต่อไปเป็นการตัดสินใจที่พิจารณาอย่างมีเหตุผลโดยคำนึงถึงปัจจัยต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ความอยู่รอดในพรีเมียร์ลีก การอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปให้ได้ ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับพาเลซ เกอีจะช่วยทำให้พาเลซทำผลงานได้ดีขึ้น และอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกต่อไป การเล่นรายการยุโรปซึ่งพาริสยอมรับว่าการได้เห็นพาเลซไปเล่นรายการยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ถือเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เขาต้องเก็บรักษานักเตะตัวหลักอย่างเกอีไว้ใช้งานต่อไป โปรแกรมการแข่งขันของพาเลซในซีซั่นนี้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม หากดีลเกอีเกิดขึ้นในช่วงที่พาเลซต้องต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งอันดับที่ 10 ถึง 14 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเขาก็คงขายเกอีให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว แต่สถานการณ์ในตอนนั้นไม่ได้เป็นเช่นนั้น การรั้งตัวเกอีไว้ต่อไปมีความสำคัญต่อเป้าหมายและความสำเร็จของสโมสรในซีซั่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพาเลซต้องลงเล่นในรายการยุโรปด้วย ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากสตีฟ พาริสที่ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่ไม่ยอมขายเกอีให้กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวเกอีมาร่วมทีมในปีหน้านั้น ตอนนี้เหลือแค่ 50% เท่านั้นแล้วนะครับ และดูเหมือนว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลก็กำลังเล็งและติดต่อกับเซนเตอร์แบ็กคนอื่นๆในตลาดช่วงนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเกอีจึงไม่ใช่แค่ทางเลือกเดียวเท่านั้นนะครับที่ลิเวอร์พูลมีในตอนนี้นะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับยังอยากให้ลิเวอร์พูลซื้อเกอีหรือคว้าตัวเกอีมาร่วมทีมหรือไม่ครับ ประเด็นต่อมามาฟังความคิดเห็นที่น่าสนใจของอเล็กซานโดร เนสตากันนะครับ ล่าสุดอเล็กซานโดร เนสตาตำนานกองหลังทีมชาติอิตาลีก็ได้ออกมาชื่นชมฟานไดค์ว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ พวกเขามองว่าฟานไดค์ทำผลงานได้ดีในระดับเดิมมาหลายปีแล้ว และฟานไดค์เล่นในพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นลีกฟุตบอลที่ยากที่สุดในโลก ดังนั้นสำหรับเขาแล้วเขาจึงเลือกฟานไดค์เป็นเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุด นี่ก็เป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจของเนสตาที่มีต่อฟานไดค์นะครับ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าฟานไดค์เป็นเซนเตอร์แบ็กที่เล่นได้ดีที่สุดในช่วงเริ่มต้นซีซั่นนี้นะครับ แม้นัดที่แพ้เชลซีฟานไดค์อาจจะตัดสินใจผิดพลาดตอนไกเซโดยิงประตูก็ตามนะครับ ประเด็นต่อมามาดูผลงานของนักเตะลิเวอร์พูลที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นช่วงทีมชาติเมื่อคืนกันนะครับ เมื่อคืนทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของ 4 นักเตะลิเวอร์พูลก็เอาชนะทีมชาติฟินแลนด์ในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม G ไปด้วยสกอร์ 4-0 นะครับ โดยที่ฟานไดจ์และกัคโปทำประตูได้คนละ 1 ประตู ส่วนสถิติผลงานในสนามของฟานไดจ์และกัคโปในเกมเมื่อคืนก็เรียกได้ว่าทำได้ดีทั้งคู่เลยนะครับ โดยฟานไดจ์ลงเล่นเต็มเกม 90 นาที ชนะการดวลทุกรูปแบบไปทั้งหมด 6 ครั้ง ตัดบอลสำเร็จ 3 ครั้ง ยิงได้ 1 ประตู และผ่านบอลให้เพื่อนได้ยิงประตูอีก 1 ครั้ง คะแนนผลงานของฟานไดจ์จากโซฟาสกอร์จึงอยู่ที่ 8.5 เลยนะครับ ส่วนกัคโปก็ลงเล่นเต็มเกม 90 นาทีเช่นกันนะครับ ผ่านบอลให้เพื่อนได้ยิงประตู 4 ครั้ง ยิงได้ 1 ประตู กัคโปก็ยิงประตูได้สวยมากๆเลยในเกมเมื่อคืนนะครับ ทำให้ช่วงทีมชาติครั้งนี้กัคโปยิงประตูไปแล้วทั้งหมดถึง 3 ประตูเลยนะครับ แม้จะเป็นลูกจุดโทษถึง 2 ประตู และแม้ทีมคู่แข่งที่เจอจะไม่ใช่ทีมระดับท็อปของยุโรปก็ตามนะครับ คะแนนผลงานของกัคโปในเกมเมื่อคืนจึงอยู่ที่ 8.5 นะครับ ก็เรียกได้ว่าช่วงทีมชาติครั้งนี้กัคโปและฟานไดจ์น่าจะกลับมามีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งนะครับ แม้เกมทีมชาตินัดก่อนจะมีจังหวะที่ฟานไดจ์ส่งบอลพลาดก็ตามนะครับ ส่วนไลอันกาเฟนแบกเมื่อคืนก็ได้ลงเล่นแค่ประมาณ 45 นาทีเท่านั้นนะครับ ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออก ส่วนฟิมปงไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมเมื่อคืนนะครับ ฟิมปงก็ได้เวลาพักไปแบบเต็มๆนะครับ นี่ก็เป็นการสรุปผลงานของนักเตะลิเวอร์พูลที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็อย่าลืมไปหาไฮไลท์การเล่นของฟานไดจ์และกัคโปมาดูกันด้วยนะครับผม ประเด็นต่อมามาฟังข้อมูลจากสื่อตุรกีกันนะครับ ล่าสุดสื่อตุรกีที่ชื่อว่าตุรกีฟุตบอลก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลได้ส่งแมวมองไปจับตาดูฟอร์มการเล่นของเคนัน ยิลดิซกองหน้าดาวรุ่งวัย 20 ปี ชาวตุรกีของทีมยูเวนตุสในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปซึ่งในเกมทีมชาติล่าสุดยิลดิซยิงประตูได้ถึง 2 ประตู และนอกจากลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่สนใจยิลดิซในเวลานี้แล้วแมนยูอาร์เซนอลและเชลซีก็สนใจยิลดิซอยู่ด้วยเช่นกันในเวลานี้นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากสื่อตุรกีที่ชื่อว่าตุรกีฟุตบอลนะครับก็ฟังหูไว้หูและใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าปีหน้าลิเวอร์พูลนอกจากจะซื้อกองหลังเพิ่มแล้วในตำแหน่งกองหน้าลิเวอร์พูลก็น่าจะซื้อเพิ่มเช่นกันนะครับแต่น่าจะเป็นในพื้นที่ปีกริมเส้นนะครับก็มารอดูและรอลุ้นไปด้วยกันนะครับในปีหน้านี่ก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ